โอ้ยน้องเยล
ค่ะ
รถน้องเยลแบบว่าสปอร์ตมากเลยอะ
ใช่แล้วพี่มีนอยากได้สักคันไหมล่ะ
อยากได้สิแต่ว่าแอบกระซิบนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่อยากมายนโฉมของซูเปอร์ของจริงเนี่ยมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะในวันนี้นะคะทีมงานของโตโยต้าสุวรรณภูมิของเราเนี่ยก็มาให้บริการกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากใครเนี่ยไม่สะดวกมาก็ไม่ต้องเสียใจเนาะเพราะว่าเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากคุณผู้ชมเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รถตัวไฮไลท์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะน้องเยล
ใช่ค่ะพี่มิ้นสี limited มากเลยนะคะพี่มิ้นเป็นสีแบบออกสีชมพูนะคะ ซึ่งสีเขาเนี่ยสีว่าอะไรนะคะ
ชื่อสีว่า Ice Pink นั่นเองค่ะน้องเยล
Ice Pink
มีแค่ย้ำนะคะว่ามีแค่ 1,500 คันเท่านั้น
1,500 คัน อื
เรามาชมกันใกล้ๆเลย
ม อ่า
อันนี้จะมีทั้งตัวยาริสแล้วก็ตัว ATIV เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
นี่
นี่เลยจะเห็น stadium เป็นสีชมพูอย่างนี้เลยนะคะ
จะสังเกตได้ว่า
ซึ่งนี่เลย
ลูกค้าชมเยอะมาก
สีเขา ใช่ลูกค้าชมเยอะมาก เพราะว่ามันเป็น ที่ที่แบบ ไฮไลท์อยู่ตรงกลางของบูธโตโยต้าของเราเลยค่ะพี่มิ้น
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น
นี่
YarisPlay นะคะ เป็นแฮชแบ็ก5 ประตูนั่นเองนะคะ เป็นหลังคาสีดำนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างก็สีดำเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสีชมพูเนี่ย เราก็มีความแอบเท่ความสปอร์ตอยู่หน่อยๆนั่นเองนะคะ ก็
ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นสายนี้เนี่ยต้องเลยนะ ต้องมีของมันต้อ่งมี
ใช
เพราะว่ามันมีแค่ 1,500 คันเท่านั้น ต้องย้ำอีกที
ใช่ค่ะ
สีก็แบบว่าสวยสดงดงามเนาะ
ใช
เดี๋ยวเราไปดูในรุ่นของ
่
ATIV กันบ้างดีกว่าค่ะ
นี่ ยาริสกับ ATIV นะคะ จะแตกต่างกันที่ยาริสเนี่ย5ประตู ส่วน ATIV เนี่ยจะ4ประตูนั่นเองนะคะ เป็นรถซีดานนั่นเองเนาะนี่
ใช่แล้ว ราคาก็เบาแสนเบานะคะ น้องเยลอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็บอกเลยว่าออปชันเขาเนี่ยก็มาแบบเต็ม limit นะคะ
ใช่
แบบว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ การเตือนก่อนชนเนาะน้องเยลเตือนออกนอกเลนอย่างนี้นะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ
นี่เลยแอบเห็นภายในนะคะ น่ารักมากเลย เพราะว่าภายในของเขานะคะ จะเป็นสีขาวตัดสีดำนะคะแล้วด้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวได้เนี่ยจะแบบว่าเป็นสี limited จริงๆนะคะ จริงๆอ่ะน้องเยลไม่ใช่แค่ตัวได้นะคะ
ใช่
นี่เลยตัวคอนโซลหน้านะคะก็จะเป็นสีแบบว่า
ใช่
อมแบบม่วงๆนิดนึงชมพูม่วงๆนะคะ
ใช่
สวยมากน้องเยล
สีจะแบบราสเบอร์รี่นิดนึง ความจริงแล้วสีเขาจะเป็นสีม่วงราสเบอร์รี่นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
นี่
น้องเยลเท่านั้นไม่พอนะนี่เลย ตัวพวงมาลัยจับนี่เป็น Limited Edition นะคะ ตัวเพนั่นเองนี่
นี่
สวยมากนะแบบว่าต้องแบบว่ามองแบบว่าใกล้ๆเนาะมันจะเห็นแบบถึงความแบบ
ค่ะ
limited จริงๆค่ะน้องเยล่
ใช คือขับออกกลางแดดเนี่ยสีรถเขาจะแบบวิบวับวิบวับ
ใช่
มากๆเลยนะพี่มิ้น
เล่นสีเล่นแสงมากเลยนะคะแต่ว่าเท่านั้นไม่พอค่ะในส่วนของล้ออลอยเราก็เป็นสีเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะอุ๊ยขอโชว์ตรงนี้หน่อยได้ไหมตรงนี้จะเป็นแบบว่าสีออกม่วงๆเหมือนกันนะคะเป็นสีแบบว่าราสเบอร์รี่นั่นเองแอบเล่นแสงนะเป็นแบบเงาๆอย่างนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าเขามี
ใช่ ใช่
detail ยิบย่อยเยอะมากๆเลยนะคะอุ๊ยนี่ถึงแม้จะเป็นรถ4 ประตูแต่ด้านหลังก็กว้างขวางเหมือนกัน
ไกลปะ กว้างขวางมากนี่เลยคือนั่งไม่เบียดแน่นอนนะคะนี่ แถมนะคะตรงนี้เนี่ยมีที่ชาร์จแบตด้วยนะพี่มิ้น2รูเลย นี่เลย นี่แล้วก็อุ๊ยแอบเห็นตรงนี้นะคะที่เก็บของสัมภาระเยอะกว่าตัวไหนๆเลยนะพี่มิ้นนี่ได้เขาจะออกเป็นสีม่วงอย่างนี้เลยนะคะนี่เห็นไหม นี่มี2ด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งผู้ขับหรือว่าผู้นั่งนะคะที่เก็บของสัมภาระก็จะเยอะนะคะ
เรียกได้ว่าตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของงานกันเลยทีเดียวนะคะเท่านั้นไม่พอค่ะสำหรับใครที่เอ๊ะตัวนี้ยังไม่โดนใจนะคะเราก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะในส่วนของ
ใช่
Yaris ATIV นะคะกับชุดแต่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว ATIV ก่อนดีกว่านะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัว YarisPlay เนี่ยยังไม่โดนตาโดนใจนะไม่เป็นไรเราก็มีนี่เลยตัว
ค่ะ
ATIV Shadow Package นั่นเองนะคะก็เป็นชุดแต่งนี่อย่างนี้เลยนะ
นี
อันนี้สามารถรวมผ่อนกับค่างวดได้ด้วยนะคะน้องเยลราคาผ่อนต่องวดเนี่ยเพิ่มไปแค่งวดละ175
่
บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนเท่านั้นไม่พอนะคะตัวนี้เนี่ยน้องเยลเข้าร่วมแคมเปญมนุษย์เงินเดือนสู้โควิดของเราด้วยนะน้องเยลที่ใช้เงินออกรถเพียง
ใช่ค่ะ
20,000 บาทเท่านั้นเองนะทุกคน จะรอช้าอยู่ไงน้องเยลจองสิ
แจ๋วมาก ใช่แถมนะคะแอบกระซิบมาบอกว่าดาวศูนย์แล้วก็ขับฟรี1 ปีกันเลยใช่ไหมสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
ใช่แล้วน้องเยลแคมเปญดีๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเพราะว่าหลังหมดโควิดเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้เราก็ต้องกอบโกยแคมเปญดีๆไว้ก่อนนะคะน้องเยล
ค่ะ
พี่จะแอบกระซิบนิดนึงว่าสำหรับใครที่จองวันเนี้ยเราก็จะมีแคมเปญดีๆมาให้ด้วยนะแต่ว่าจะเป็นอะไรขออุบไว้ก่อนเราไปเดินดูรถกันก่อนดีกว่า
ค่ะต่อไปสำหรับคันต่อไปนะคะก็ผู้คนเนี่ยชมเยอะพอๆกับตัวเพเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยเขามีความจี๊ดจ๊าดภายในตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นชุดแต่ง
นี่เลย
Flash Package นะคะนี่ตัวชุดแต่งนะคะก็จะเพิ่มมาเป็นสีที่อย่างลูกค้าเห็นเลยก็จะเป็น สีเขียวนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีทั้งหมด5สีด้วยกันนะคะพี่มิ้นแต่ที่ตัวแต่งของเราเป็นสีเขียวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถผ่อนรวมยอดจัดได้เหมือนกันนะคะน้องเยลค่างวดเนี่ยเพิ่มแค่งวดละ200กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน แล้วก็เข้าร่วมแคมเปญมนุษย์เงินเดือนสู้โควิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าไม่ไก่กาอาราเล่นะ
ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 5 ประตูนะคะพี่มิ้น ซึ่งเขามีความออกแนวสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบ
ใช่แล้ว
5 ประตู
นี่ก็จะเห็นได้ว่าแบบว่าเป็นชุดแต่งเนี่ยมีความแบบว่า แตกต่างจากรุ่นธรรมดามากเลยนะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยถ้าหากซื้อในแคมเปญของมนุษย์เงินเดือนสู้โควิดนะคะ ก็ได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 20,000 บาทเหมือนเดิมนะคะทุกคน
ใช่ แล้วแถมฟรีประกันชั้น 1ด้วยนะ หนูลืมบอกไปพี่มิ้น
ใช่แล้วก็ฟรีค่า maintenance นะคะ ค่า เช็คระยะนั่นเองนะคะน้องเยล
ใช่
ตั้งแต่ 10,000 นะคะถึง 100,000 กิโลกันเลยทีเดียวเชียวนะน้องเยลอ่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีล้อหมุนๆอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไรเอ่ย
ค่ะ ใช่
เขาเคลมว่านุ่มสบายหนึบมั่นใจทุกเส้นทางนะคะดูค่ะ
อันนี้ของเขาจะเป็นทางวิบากนะคะ ที่เขากดเอาไว้ เขาก็จะให้ดูถึงสมรรถนะของล้อรถนะคะ หรือว่าช่วงล่างของ Superflex เนี่ยว่าเขามีการวิ่งบนถนนอย่างไรนะคะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้เนี่ยเขาตั้งไว้ที่ทางวิบากนะคะ แล้วก็บรรทุกของได้หนักด้วยนะคะสำหรับนี่เลย ซึ่งมีความนุ่มนะคะ แล้วก็หนึบติดเกาะถนนแน่นอนนะคะสำหรับอันเนี้ยเหมาะกับ พวก พ่อค้าแม่ขายนะพี่มิ้นที่ต้องยกของหรือว่าใช้ของแล้วก็ในการเดินทางของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบนเขาหรือบนดอย อาจจะต้องใช้ช่วงล่างที่ดีนิดนึงเนาะจะได้ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
เข้า maintenance บ่อยๆนะ ช่วงล่างก็เป็นสิ่งสำคัญในการใช้รถใช้ถนนเหมือนกันนะพี่มิ้น
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถนะคะที่เขารองรับระบบช่วงล่าง Superflex กันดีกว่าค่ะนี่เรามาเริ่มกันที่ตัวนี่เลย
ค่ะ ค่ะ
Revo Z Edition นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งเลเซอร์นั่นเองค่ะน้องเยลเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า นี
ภายในชุดแต่งข่องเขานะคะพี่มิ้นก็จะมีเป็นสเกิร์ตกันชนหน้าสเกิร์ตกันชนหลังนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ติดด้านข้างนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ติด แต่งฝากระโปรงหน้าอย่างนี้เลย แล้วก็ล้อแม็กเลนโซนะคะ อันนี้ราคารวมๆแล้วอยู่ที่ 56,145 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ได้ไปหมดนี่เลย น้องเยาว่าแค่แม็กก็คุ้มแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่ให้ดูใกล้ๆกับล้อแม็กนะคะแล้วก็นี่ดู ชุดแต่งนะคะเขาติดสติกเกอร์ยังสวยงามอย่างนี้นะคะเอาใจสายซิ่งสุดๆเลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะตัวนี้ก็เป็นตัว Double Cab เหมือนกันค่ะน้องเยลแต่ว่าตัวนี้นะคะก็เป็นตัว
ค่ะ
Z Edition ก็คือตัวเตี้ยนั่นเองนะคะนี่ ภายในเนี่ยก็นั่งสบายมากเลยนะคะทุกคนจะบอกว่าพวงมาลัยเนี่ยจับกระชับมือนะคะพวงมาลัยอันนี้เขาหุ้มหนังอย่างพิเศษเลยนะแล้วก็นี่มีปุ่มบังคับที่พวงมาลัยเลยเราไม่ต้องแบบเอี้ยวสายตาไปกดที่หน้าจอนู่นนี่นั่นเลยนะน้องเย่ล
ค่ะ ใช นี่ แล้วหน้าจอก็เป็นแบบ LED
ใช่แล้วค่ะเป็นแบบ LED นะคะแถมเชื่อม Apple CarPlay ได้อีกต่างหากค่ะน้องเยล
ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะ แล้วก็เป็นตัวเกียร์ แมนนวล
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายซิ่งแบบว่าก็ชอบแบบว่าขับแบบ ซิ่งซิ่งนะคะก็แมนนวลตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตัวออโต้เราก็มีเหมือนกันสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากเหยียบแบบเมื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะก็บอกเลยว่าตัวนี้ขับสบายมากเลยนะคะรับรองเลยนี่เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดูตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
มาเลยนี่น้องเยลมาถึงตัวนี้เลยตัวเนี้ยเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะน้องเยล่
ค่ะ ใช นี่
เอาใจสายซิ่งอีกเช่นเคยอยากให้ทีมงานมาฉายใกล้ๆมากเลยค่ะนี่เลยด
ค่ะ นี่เครื่องเขานะคะทำด้วย
ู
ECU Shop นะคะ ซึ่งทาง โตโยต้าสุวรรณภูมิของเราก็รับติดเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้รถแรงๆนะคะ มาเลยค่ะที่โตโยต้าสุวรรณภูมิทำให้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีฝาคาร์บอนอย่างนี้ด้วยของ PSP นะคะ นี่
นี่
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้เบาะหรือว่าอยากจะได้ดิฟฟี่อย่างนี้นะคะ ทางโตโยต้าสุวรรณภูมิของเราก็ทำให้ได้เหมือนกันนะคะ นี่แล้วก็มีกล่องอันตราบูทอย่างนั้นด้วยนะ ใครที่อยากได้นะคะ เข้ามาเลยนะคะ ออกรถพร้อมแต่งมาได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิของเราได้เลยค่ะ ไปต่อค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวแต่งเหมือนกันนะคะของ Z Edition
แล้วก็มาถึงรถครอบครัวกันนะคะน้องเยลฉูดฉาดมาก
ค่ะ ใช่สวยมาก สีนี้นะคะ ใครขับไปเนี่ย รับรองเด่นทั้งท้องถนนแน่นอนค่ะพี่มิ้น
ใช่แล้วค่ะนี่น้องเยลพี่จะบอกว่าตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นรถครอบครัวใช่ไหมน้องเยลความพิเศษเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะที่นั่งนะที่สำหรับครอบครัวนะการแบบว่าขับรถไปไกลๆกับครอบครัวเนี่ยเราใช้ชีวิต่ส่วนหนึ่งอยู่ในรถใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช ใช่
เราก็จะต้องมีเสียงเพลงใช่ไหมตัวนี้มาพร้อมกับลำโพง JBL ด้วยน้องเยล
อืม
แบบจะบอกว่าดังก็หึ่มมากแล้วเสียงดีมากน้องเยลคือเป็นมิตรต่อการขับขี่มากๆเลย
ใช่ เหมาะกับสายแคมปิ้งมากเลยนะเนี่ยพี่มิ้น
ใช่แล้วค่ะหรือจะไม่ต้องเป็นครอบครัวก็ได้เนาะแบบว่าใช้ขับแบบว่า ไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดจะคิดว่าเอ๊ะ Fortuner มันจะใหญ่ไปสำหรับเราหรือเปล่านะคะเรามีรถเล็กที่เป็น SUV แต่ว่าพร้อมกับความที่จุคนแล้วก็จุของได้เยอะเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จะเป็นรุ่นใดไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Corolla Cross ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะและนี่นะคะเป็นตัวรุ่นที่น้องเยลบอกนั่นเองซึ่งเป็นรถ SUV ของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่คิดว่า Fortuner จะใหญ่ไปสำหรับเราไหมนะคะนี่เลย Corolla Cross ของเรานะคะก็จุใจแล้วก็จุของได้เยอะเหมือนกันนะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นชุดแต่งแล้วนะคะจะมี Carry Boy แล้วใช่ไหมก็จะมีชุด rack หลังนะคะไว้ให้ด้วยซึ่งตรงนี้นะคะราคารวมอยู่แล้วเนี่ย 26,500 บาทเท่านั้นนะคะก็จะมีพวกกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างนะคะสปอยเลอร์หลังชุด rack หลังนะคะหรือว่า Carry Boy แล้วก็ล้อแม็กด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาลอง test drive นะคะทางโตโยต้าสุวรรณภูมิของเรามีให้ test drive นะคะและตรงนี้นะคะเขาจะมีเหมือนที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยที่อาจจะคิดว่า ของข้างบนอาจจะเกะกะอยากจะปิดของนะคะก็สามารถใช้ตัวเนี้ยปิดได้นะคะเพียงคล้องกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะแล้วก็ดึงมาก็สามารถปิดได้แล้ว แล้วการปิดก็ง่ายมากเลย แค่กดเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะคะ
อย่างที่พี่บอกใช่ไหมเราเดินชมรถในงานของมอเตอร์โชว์เนี่ยเราเริ่มอยากได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
และถ้าเราจองรถภายในงานมอเตอร์โชว์กับรถโตโยต้าเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาถามกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ ตัว Toyota Wallet นะคะตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์ออนไลน์นะคะซึ่งต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังจะจองรถกับ Toyota นะคะวันนี้อย่างแรกเลยสำหรับลูกค้าที่มาในงานนะคะเป็นมอเตอร์โชว์นี้นะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนบอกเลยว่าจะได้รับเป็นตัวนี้ก่อนเลยขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นแมสผ้านะคะ ซึ่งผ้าดีมากนะคะ แล้วก็สวยมากเลยนะคะ สีขาวแบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นแบบหอมมากกลิ่น Jo Malone เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ แต่ขอบอกไว้นิดนึงว่าจะต้องมีแอปพลิเคชัน SCB นะคะ เพราะว่าเราจะเชื่อมกับ
ค่ะ
SCB เนอะแล้วก็สำหรับคนที่มีการจองแล้วก็จ่ายผ่านแอป Toyota Wallet ของเรานะคะ ก็จะได้เป็น ตัวบัตร Starbucks นะคะ 200 บาทเลยนะคะ ได้ทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าผูกบัตรเครดิต แต่ถ้าหากว่ามีการผูกบัตรเครดิตกับ SCB นะคะ ตัวนี้ก็จะได้รับแต้มนะคะ เข้าบัตรเลย 500 แต้มค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ต่อที่ 3 ก็คือสำหรับลูกค้าที่มีการจองรถนะคะทำไฟแนนซ์กับ Toyota Leasing นะคะ ตัวนี้จะได้เงินเข้ากระเป๋าเป็น cashback เลยนะคะ 500 บาทเลยค่ะ ใช่ค่ะ
สิทธิพิเศษเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
คุ้มค่ามากๆใช่ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยกว่านี้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้อง หาข้อมูลอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคนที่แบบต้องการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ เพราะว่าเวลาการจ่ายผ่านศูนย์การซ่อมเนี่ย มันจะมีจำนวนครั้งแล้วก็จะมี cashback ให้ด้วยนะคะ
อื ก็อย่างที่บอกเนอะว่าจองรถในงานเนี่ยก็ได้สิทธิประโยชน์มากมายนะคะ แล้วแอปของ Toyota Wallet เนี่ยเขาก็สามารถใช้จ่ายใช้สอยในการเข้าสู่บริการได้อีกด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นแอปที่ควรโหลดอีกหนึ่งแอปเลยนะคะ
ค่ะ
มี cashback มีสะสมคะแนนเยอะแยะไปหมดเลยเนาะแถมจองรถภายในงานเนี่ยได้บัตรสตาร์บัคอีกด้วย 200 บาทเลยนะ รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่นะคะ ก็รีบเข้ามาเลยนะคะ ที่บูธของโตโยต้า เป็นไงกันบ้างคะน้องเยลวันนี้ที่พี่มิ้นพาไปดูรถในงานมอเตอร์โชว์ในบูธโตโยต้าของเรา
ค่ะ ก็มีหลาย ๆ รุ่นเลยที่น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YarisPlay หรือว่าจะเป็น Corolla Cross ของเรานั่นเองนะคะพี่มิ้น
ใช่แล้วค่ะน้องเยลเนี่ยเห็นว่ารถเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมน้องเยลแคมเปญก็เยอะ
ค่ะ ใช
ดอกเบี้ยถูกดาวน์ศูนย์ก็ได้ขับฟรี
่ ค่ะ
90 วันก็มี
อืม
ผ่อนฟรีให้ 1 ปีก็มีใช่ไหมน้องเยล
ใช่ค่ะ
เท่านั้นไม่พอนะคะสำหรับยุคนี้น้องเยลมันเป็นยุคที่แบบว่าบางคนไม่อยากลงทุนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรน้องเยลเรามีบริการเช่ารถรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลย นั่นก็คือนี่เลยคินโตนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
คินโตนะน้องเยลรู้ไหมว่ามีรุ่นรถหลายรุ่นมากที่ให้เราได้เช่าและเป็นรถใหม่ด้วย
อืม ใช่ แล้วก็สูงสุดเนี่ยถึง3ปีแล้วก็4ปีกันเลยนะคะ
ใช่แล้วแถมยังเลือกระยะทางได้อีกนะคะน้องเยล
ใช
แล้วก็มีลูกค้าของโตโยต้าสุวรรณภูมิเนี่ยได้ใช้บริการไปหลายท่านแล้วด้วยนะน้องเยล
่ ใช่ค่ะ ซึ่งความประทับใจของลูกค้าหลักๆเลยนะคะ ก็คือบริการฟรีทุกๆอย่างเลย เพราะว่าทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นค่า maintenance ค่าประกันภัยหรือค่าภาษีพรบต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในค่างวดของเราหมดแล้วอืม
ใช่แล้วค่ะก็คือค่า maintenance ต่างๆเนี่ยไม่ต้องคอยเสียแบบว่าแต่ละเดือนหรือ2เดือนจ่ายทีอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแล้วนะคะ
ใช่ อืม
แล้วก็ค่าประกันก็ฟรีภาษีพรบก็ฟรีใช่ไหมที่น้องเยลบอกนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต่างๆเนี่ยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยก็มีให้เหมือนเดิมนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรถเช่าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าค่างวดเนี่ยก็ไม่ได้แพงด้วยนะถึงแม้ว่าเอ้ยเราจะเช่าไม่ได้ใช้เงินดาวน์อย่างเงี้ยขั้นตอนก็ง่ายแสนง่ายนะคะหากคุณลูกค้าสนใจนะคะก็มาพูดคุยกันได้นะคะที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะคะหรือจะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
inbox เข้ามาที่เพจของโตโยต้าสุวรรณภูมิก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องเยลวันนี้ เราอยู่กันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บภาพบรรยากาศภายในงานเนี่ยไปฝากคุณผู้ชมกันก่อนเนาะ
ค่ะ
และเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ TSB Studio ค่ะวันนี้บ๊ายบาย
และการขับขี่ไปด้วยกันกับโตโยต้าจะทำให้คุณยิ่ง